เมื่อปี พ.ศ. 2549 กระทรวงยุติธรรมได้จัดตั้งกองทุนยุติธรรม ภายใต้สังกัดสำนักงานกิจการยุติธรรม เพื่อลดช่องว่างและความเหลื่อมล้ำทางกระบวนการยุติธรรมที่เกิดขึ้นในสังคมไทย ที่เป็นปัญหาความไม่เท่าเทียมกันทางสังคม ระหว่างผู้ที่มีโอกาสและผู้ที่ขาดโอกาสในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรม ต่อมาในปี พ.ศ. 2553 ได้ถ่ายโอนงานกองทุนยุติธรรม จากสำนักงานกิจการยุติธรรม ไปยังกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ โดยมีการออกระเบียบกระทรวงยุติธรรมว่าด้วยกองทุนยุติธรรม พ.ศ. 2553 แต่ต่อมาเกิดข้อจำกัดของระเบียบทางกระทรวงยุติธรรม ที่ไม่มีความสอดคล้องกับความเป็นมาตรฐานสากล จึงได้พัฒนายกระดับระเบียบกระทรวงเป็นพระราชบัญญัติกองทุนยุติธรรม พ.ศ. 2558 โดยยกระดับเพื่อให้มีความครอบคลุมการให้ความช่วยเหลือประชาชนมากยิ่งขึ้น และเพื่อให้เกิดความคล่องตัวในการดำเนินงาน จึงจัดตั้งกองทุนยุติธรรม มีฐานะนิติบุคคล ในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรม ปัจจุบันกองทุนยุติธรรมเป็นกุญแจสำคัญในการขับเคลื่อนให้ความช่วยเหลือผู้ยากไร้ คนยากจน หรือผู้ที่ไม่รู้กฎหมาย ให้เข้าถึงกระบวนการยุติธรรมอย่างรวดเร็วที่สุด และเกิดความเป็นธรรมมากที่สุด
วิสัยทัศน์ของกองทุนยุติธรรม เป็นองค์กรหลักในการช่วยเหลือประชาชนให้เข้าถึงกฎหมาย และกระบวนการยุติธรรมอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำในสังคม ด้วยระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัย
ภารกิจหลักของกองทุนยุติธรรมในการช่วยเหลือประชาชน ได้แก่ การช่วยเหลือประชาชนในการดำเนินคดี การขอปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหาหรือจำเลย การช่วยเหลือผู้ถูกละเมิดสิทธิมนุษยชน หรือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการถูกละเมิดสิทธิมนุษยชน และการให้ความรู้ทางกฎหมายแก่ประชาชน
การขอรับความช่วยเหลือจากกองทุนยุติธรรม
การช่วยเหลือประชาชนในการดำเนินคดี
ดำเนินการให้ความช่วยเหลือ เรื่อง ค่าจ้างทนายความ ค่าที่ปรึกษากฎหมาย ค่าธรรมเนียมศาล และค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ที่เกี่ยวกับการดำเนินคดี โดยผู้มีสิทธิขอความช่วยเหลือ ได้แก่ โจทก์ที่ต้องการยื่นคำร้อง ฟ้องร้อง หรือบังคับคดี และจำเลยที่ต้องการสู้คดี หรือดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้อง โดยเกณฑ์การพิจารณาจะดูที่ ข้อเท็จจริง ฐานะทางการเงิน และโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือบรรเทาความเสียหายตามกฎหมายอื่น ๆ ของผู้ขอรับความช่วยเหลือ หลักฐานที่ผู้ขอรับความช่วยเหลือต้องนำมายื่น
การขอปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหาหรือจำเลย
ดำเนินการให้ความช่วยเหลือ เรื่องเงินประกันตัวของผู้ต้องหาหรือจำเลยที่ถูกคุมขัง หรือกำลังจะถูกคุมขังในคดีอาญา หรือในกรณีอื่น ๆ โดยเกณฑ์การพิจารณาจะดูที่ ผู้ต้องหาหรือจำเลยไม่มีพฤติกรรมหลบหนี ไม่ยุ่งกับพยานหลักฐาน หรือไม่ก่อเหตุอันตราย ลักษณะการกระทำผิดไม่ร้ายแรง หรือขัดต่อความสงบเรียบร้อย สาเหตุ หรือพฤติกรรมที่น่าเชื่อถือว่าไม่ได้กระทำความผิด นิสัย ความประพฤติ และฐานะของผู้ต้องหาหรือจำเลย และความคิดเห็นของผู้เสียหาย หรือเจ้าพนักงานที่เกี่ยวข้อง หลักฐานที่ผู้ขอรับความช่วยเหลือต้องนำมายื่น
การช่วยเหลือผู้ถูกละเมิดสิทธิมนุษยชน หรือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการถูกละเมิดสิทธิมนุษยชน
ดำเนินการให้ความช่วยเหลือ เรื่องสิทธิมนุษยชน โดยผู้มีสิทธิขอรับความช่วยเหลือ ได้แก่ ผู้เสียหายจากการป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมาย จำเลยที่ถูกคุมขังตามคำพิพากษาเกินเวลาที่กำหนด จำเลยที่ถูกขังในระหว่างที่สอบสวน และมีสิทธิได้รับค่าตอบแทนตามกฎหมาย ค่าตอบแทนผู้เสียหาย และค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญา พ.ศ. 2544 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2559 และกรณีอื่นๆ ตามที่คณะกรรมการเห็นสมควร โดยเกณฑ์การพิจารณาจะดูที่ ข้อเท็จจริง ฐานะทางการเงิน และโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือบรรเทาความเสียหายตามกฎหมายอื่นๆ ของผู้ขอรับความช่วยเหลือ หลักฐานที่ผู้ขอรับความช่วยเหลือต้องนำมายื่น
การให้ความรู้ทางกฎหมายแก่ประชาชน
ดำเนินการให้ความช่วยเหลือ เรื่องการสนับสนุนโครงการให้ความรู้ทางกฎหมายแก่ประชาชน ในลักษณะของโครงการที่เผยแพร่ หรืออบรมความรู้ทางกฎหมาย เพื่อประโยชน์ในการป้องกันการอาชญากรรม การคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ การเข้าถึงกระบวนการยุติธรรม ยังรวมไปถึงโครงการที่เสริมสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชน เกี่ยวกับการส่งเสริมสิทธิและหน้าที่ แก้ไขปัญหาเรื่องการละเมิดสิทธิ เสรีภาพ และสิทธิมนุษยชน และโครงการอื่นๆ ตามที่คณะกรรมการเห็นสมควรอนุมัติโครงการ โดยผู้ที่สามารถเสนอโครงการได้ต้องเป็นผู้ที่มีบทบาทเกี่ยวกับการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ ประกอบไปด้วย บุคคลธรรมดา คณะบุคคล นิติบุคคล องค์กรมหาชน หน่วยงานของรัฐ และสถานศึกษา หลักฐานที่ผู้ขอรับความช่วยเหลือต้องนำมายื่น โดยประชาชนสามารถเข้าไปขอรับความช่วยเหลือจากกองทุนยุติธรรมได้ที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศ ศูนย์ยุติธรรมชุมชนทุกชุมชน เว็บไซต์สำนักงานกองทุนยุติธรรม ในรายการยื่นขอรับความช่วยเหลือออนไลน์ เฟซบุ๊กเพจกองทุนยุติธรรม กระทรวงยุติธรรม และผ่านทางแอปพลิเคชัน Justice Care หากมีข้อสงสัยอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับหลักเกณฑ์กองทุนยุติธรรม สามารถติดต่อได้ที่สายด่วนยุติธรรม โทร 1111 กด 77